การเริ่มต้นเปลี่ยนยางซีลวาล์วของเครื่องยนต์อีซูซุนั้น อันดับแรกเราจะเริ่มจากสูบที่หนึ่งและสูบที่สี่ขั้นตอนนั้นก็คือหมุนมูเล่ให้ mark ตรง ให้ลูกสูบนั้นขึ้นสู่ศูนย์ไตบน โดยการดูทูบเชื่อมให้ขึ้นสูงสุด และเมื่อทูบเชื่อมขึ้นสูงสุด หรือนั่นหมายถึงหัวลูกสูบนั้นขึ้นสู่ศูนย์ไตบนเนื่องจากว่าสูบที่หนึ่งและสูบที่สี่นั้นเราจะต้องเปลี่ยนพร้อมกัน เนื่องจากว่าเมื่อเราหมุน mark ให้ศูนย์ไตบนลูกสูบขึ้นสูงสุด วาล์วนั้นก็จะไม่สามารถที่จะตกเข้าไปในกระบอกสูบได้ก็คือ หลังจากเราถอดสปริงแล้วมันก็หย่อนหัวลง การหย่อนหัวลงนั้นก็คือมันก็จะนั่งอยู่บนหัวลูกสูบนั่นเองถ้าท่านไม่ทำตามที่ผมพูดนี้ สิ่งที่ต้องระวังหรืออันตรายเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือท่านจะต้องยกเครื่องยนต์ออกมา การเปลี่ยนยางหมวกวาล์วหรือว่ายางซีลวาล์วนั้นนิยมทำโดยการยกฝาสูบออกมาจากเครื่องยนต์ แต่วิธีที่ผมพูดถึงนี้เป็นทักษะเชิงช่างที่เราสามารถทำได้ แต่ต้องทำด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากมีโอกาสที่วาล์วนั้นจะตกลงไปในกระบอก แล้วเราก็ทำการถอดสปริง วิธีการถอดสปริง หาลูกบล็อกขนาดหนึ่งลูก ที่พอดีกับขนาดของสปริงวางลงไป แล้วก็เอาด้ามต่อยาวสองอัน ต่อหากัน มันก็ได้ยาวแบบนี้ แล้วก็สวมลงไปตรงลูกบล็อก เมื่อสวมเสร็จแล้ว ให้เราเอามือกด กดลง วิธีการก็คือ ถอดฝากระโปรงรถออก แล้วขึ้นเหยียบแท่นแบตเตอรี่ ตรงนี้กับอีกฝั่งหนึ่งก็ตรงหม้อกรองอากาศ แล้วก็ทำการใช้แรงกดลงสาเหตุที่เราต้องกดลงก็เพื่อให้เกือกม้าที่เป็นตัวล็อกมีสองเม็ดล็อกอยู่นี้ หลุดออกนั่นเอง และนี่ก็คือตัวล็อกที่ออกมาหนึ่งตัว ปกติแล้วมันจะออกมาพร้อมกันทั้งสองตัว แต่มันยังเหลือ แต่ตัวนี้ออกมาตัวเดียว เราจะต้องกดอีก มันก็ออกมาทั้งสองตัว แล้วเราก็ยกสปริงออก สปริง หลังจากเราเอาตัวล็อกสปริงออกและสปริงออกแล้ว เราก็เอาซีลหมวกวาล์วนั้นสวมลงไป ก่อนที่เราจะใส่ซีลหมวกวาล์วใหม่เข้าไป เราจะต้องทำความสะอาด หรือว่าเช็ดทำความสะอาดบริเวณหลอดนำวาล์วหรือว่าไกวาล์วนี้ให้สะอาด เพราะว่าถ้าเราไม่เช็ดแล้วจะมีคราบของมันเครื่องค้างคาไว้เวลาเราใส่เข้าไปแล้วมันจะหลวมก็คือไม่แน่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องระวัง อันนี้เป็นตัวอย่างให้ท่านดูเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่าย เอาซีลหมวกวาล์วที่เห็นนะของใหม่ สวมลงไป สวมลงไปแบบนี้ แล้วกดลงการสวมซีลหมวกวาล์วลงไปก็คือสวมบนปลอกไกด์นำวาล์วตรงนี้ที่ติดอยู่กับฝาสูบ ตรงนี้สวมลงไป พอสวมลงไปแล้วมันก็จะออกมาลักษณะนี้นี่คือลักษณะของยางซีลวาล์วที่สวมแล้ว อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ท่านดู เดี๋ยวเราจะสวม หมวกวาล์วลงไป ก่อนที่เราจะสวมหมวกวาล์วตัวใหม่เข้าไปก็คือจะต้องหาลูกบล็อกมาหนึ่งตัว เบอร์สิบสองหรือเบอร์สิบ แต่เครื่องยนต์เครื่องนี้ผมใช้เบอร์สิบสอง เพื่อจะเพื่อจะสวมลงไปใน แท่นบังแท่นนั่งเบ้าตรงนี้ ให้พอดี เราสวมลงไป สวมไปแล้ว เราก็แล้วเราก็กดหัว มันก็เป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอาลูกบล็อกตัวนี้ ทาบแล้วตีลงไป การตีหมายถึงตีให้ ระนาบขอบนี้ ลงถึงจุดต่ำสุดนั่นเอง เรามองดูแล้วว่ามันลงต่ำสุดแล้ว เราก็เอาสปริงใส่เหมือนเดิม ก่อนใส่เราก็ต้องทำการล้างก่อน แล้วเอาตัวนี้สวมลงไป หรือเพื่อเกิดความง่าย เราเอาตัวล็อกนี้ สวมลงไปก่อนก็ได้ โดยการสวมเข้าไปในรูนี้ มันก็อยู่ในรูปแบบนี้ แล้วเราก็วางไว้บน สปริง แล้วเราก็ไปหาพลาสติกมาหนึ่งชิ้น พับเข้าหากัน ให้เป็นรูปร่างเล็กๆแบบนี้ ซ้อนกันหลายชั้น แล้วเราก็ วางไว้บนสปริง วางบนสปริงเพื่อเอาลูกบล็อกนั้น ทับด้านบน แบบนี้แล้วเราก็กดลงไป มันก็จะเข้าพร้อมกันแบบนี้ทั้งสองตัว แล้วเราก็ตรวจสอบอีกทีว่ามันลงล็อกไหม ถ้าลงล็อกก็เป็นอันใช้ได้ การเปลี่ยนนั้นจะเปลี่ยนเป็นคู่ คู่หมายถึงสูบที่หนึ่ง คู่กับสูบที่สี่ สูบที่สองคู่กับสูบที่สาม